สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีบรรยากาศแลงๆเนาะ มื้อนี้สาวต่ายเพิ่นมาไล่แบ้ เพิ่นบังเอิญมาเลาะฮั้วเนาะ เพิ่นว่ามาเห็นเห็ดปวกเนาะพี่น้อง เห็ดปวกหมู่ใหญ่เนาะ เห็ดปวกใหญ่ เห็ดปวกกระตากเนาะ บ้านของบ่าว Athit ฮ้องเนาะ หรือบางท้องถิ่นเพิ่นฮ้องว่าเห็ดปวกโพนเนาะ นี่เด้ ไสแหละ ฮ้องข่อยมาว่าเห็นเห็ดปวก ไสเห็ดปวก ในถุงยางอยู่บ่เห็ดปวก ป๊าดโต เอ้า มันเฒ่าเบิดแล้วตินี่ อันนี้เด้สะ ดอกจุ่มๆนี่ โอ้ย ดอกจุ่มๆพี่น้อง ดอกนี้ก็มีเนาะ นี่เด้ เฒ่าเลยดอกนี่ เอ้า ทางในนี่ก็มีบ่นี่ ไสแล้วก็จะเข้าไปทางใดเขา
ปีนเลย
ปีนฮั้วเขาเลยบ่นี่ โอ้ แถวนอกเบิ่ง เบิ่งแล้วนี่ ทางฝั่งข่อยนี่
ทางนั้นก็เน่าเบิดทางนั้น
เน่าเบิดบ่
เน่าเบิด
ไส ไส นี่ นี่บ่ ไส เอามาเบิ่งดู เปิดดู เปิดฝาอยู่ อยากเห็นนี่ บ่แม่น เปิดใบตอง เปิดฝา จุปุจุปุเนาะพี่น้องเนาะ
จะบานแล้วจ้ะ
อันนี้นี่ ว่าใบตองออกยัง บ่มีบ่ เออ
ไปเอาเลยเด้ นี่ มากินจ้ะ
นี่บ่
เห็นบ่
เออ เห็ดปวกโพน ใส่โพน นี่ นี่โพน
อ่ะ
ป๊าโต มีแต่คือมาดอกใหญ่แท้พี่น้องนี่ ป๊าโต เห็ดปวก ดอกใหญ่คักอีหลีอันนี้
น้อยซ้ำท่าน
ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ โอ้ เอา โอ้ เห็ดปวกดอกใหญ่อีหลีอันนี้ ใหญ่กว่าโป้มือ พู้น
โอ้ย หักหักมันวะไหน
โอ้ย ยาวขาคืบเลยยาวนี่ เบิ่ง คืบหนึ่ง พอดีคืบหนึ่งเห็ดปวกตัวนี้ โอ้ย เฮ้
เด้ๆแม่นบ่
ยังอะ
แม่นบ่
บ่แม่นบ่ บ่แม่นบ่ จะเคลียร์ไปหะ
ฮะ
เอามันๆเหลืองๆหะ ฮะ ปุ๊
บ่แม่น
อิหยัง
จักอิหยังอัน
โอ้ นี่เด้ นี่เด้ บ่เอาบ่
เอาแล้ว จิ้ม จิ้มได้บ่ เอา
เบิ่ง ลองเบิ่ง จิ้มเองกับมือลองเบิ่ง
ที่จริงเมื่อคืนเฮาก็เอาเลยเนาะ
เอาบ่เมื่อคืน เอาเลยเนาะ
เมื่อคืนนี่ข่อยมาเยี่ยงนี่จะมาใส่
เอา เอา แม่นๆ หากข่อยมาใส่เบ็ดกบเด้
แฮงมีแต่ดอกใหญ่ๆ
มาจิ้มเอานะ ข่อยย่านมันขาดก่อน
ข่อยสิเอาทางใดเด้นะมัน เอาทางใด
เอาสิกะยาซะ ข่อยสิเอาขาดเลยซะ เอา ดอกนี้บ่ใหญ่เนาะ ดอกนี้ ดอกนี้น้อยๆเนาะ เห็ดปวกโพนพี่น้อง โพน โอ้โห แต่ดอกใหญ่ๆ โพดโพอีหลี เอา เข้าแล้วออกบ่ได้ ข่อยก็ยอมเหมือนกันแหละ เออ เอาก่อน มันเฒ่าแล้วตัวนี้ นี่ โอ้ย เฒ่าเลยจนเหลืองเลยเนาะ
บ่เห็นมันเอามา
เมื่อคืนนี่ก็เอาของวะ
เอาหั่นแล้วบ่เห็นนะคะ ตอนเช้า โอ้ย บ่ได้มาเบิ่ง
ตัวนี้อยู่เลิกเด้ตัวนี้ฮะ เลิกเด้ตัวนี้
มันบ่ทันพ้นขึ้นมาเนาะ
ยังบ่ทันพ้นคัก
กกก็ยังบ่
คงหมดแอ ใช่ ใช่มันเน่า หม่องใดมันเน่า เจ้ามันเน่า
นี่เด้ เน่าหลาย
โอ้ย มาหาจะได้เมื่อคืนนี่บ่เห็น โอ้ โอ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ เน่าเนาะ
มีแต่ดอกใหญ่ๆยังวะ
โอ้ โอ้ย มันกกน้ำเกลี้ยงแต่ว่านี่ บ่แม่นบ่กกน้ำเกลี้ยงนี่ ข้อยว่ามันยังมีอาการได้นี่
เคยบ่
เออ เคยเจอกกน้ำเกลี้ยงเด้ ใช่แหละ ออกมาบ่ได้บ่ ออกมาบ่ได้เลย
บ่ถึงบ้านติ
บ่แม่นบ่กกน้ำเกลี้ยง ในแถวนั้นก็หาเบิ่งเบิดแล้ว มันบ่เกิดดอกเนาะ มันเกิดแต่นำหม่องโพนหม่องเดียวนี่ เห็ดปวกโพนหรือว่าเห็ดปวก เห็ดปวกกระตาก นี่เด้ๆๆ อุ้ย ดอกนี้ ดอกนี้ เจ้าบ่เห็นดอกนี้ ข้อยเห็นแล้วนี่ นี่ คักกะดอกพี่น้องนี่ กำลังพ่นนี่ กำลังพ่นนี่ นี่ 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 อุ้ย คักอีหลีอันนี้ มันบ่มีบ่ บัดตอนนี้ บัดตอนเพิ่นเห็นเห็ดแล้วเพิ่นปีนเข้าไปได้ บัดออก ออกบ่ได้เนาะ เบิ่ง เอามีดมาเคาะเอาก่อน มานี่เอาก่อน เอาดอกนี้ก่อน อยู่เลิกเติบไหมนี่ สิตัดเอาเลยก็เสียดายขาเนาะ อุ้ย กระเดือน เหยื่อ ขี้กระเดือน ใส่เบ็ดเนาะ โอ้ อยู่ลุ่มพุ้นเด้ โอ้ เห็ดปวกตัวนี้ นี่ นี่ โอ้โห ขาบักใหญ่เลย เฮ็ดอัวตัวเลยพี่น้อง ยังตัวน่ะ เห็นแล้วบ่ กำลังพ่น กำลังพ่นตัวน่ะ โอ้ย มันก็ออกเลยแหละ ฤดูเห็ดปวกตากได้ฤดูนี่ อ่ะ
หัวหยิกหัวยองเลย เอาเลยบ่หัน
เอาก็ส่ำเห็น
สองดอกหั่นนะ
เออ เออ ส่ำเห็นแหละ
ดอกใหญ่ปานใด๋ตัวนี้
ดอกบ่ใหญ่เนาะ โอ้ ดอกบ่ค่อยใหญ่ตัวนี้ ปลอดสารพิษแน่นอนนี่ มีแมงไม้อยู่นำ
เอาหลายเทื่อหลายนี่
เอาจักเทื่อเลยจะเอาอยู่นี่
สามเทื่อเอาเลยนะ
มันออกไปเลยแล้วฤดูมันเนาะ เห็ดปวกตาก เห็ดปวกใหญ่เนาะ เฮากะพ่นบ่ตัวน่ะ กำลังแตก ปะไว้เป็นหยัง มื้อจั่งเอา เออ พอได้ไปปิ้งจี่เนาะ นี่ก็ถือว่าแล้วแลงแล้วปิ้งจี่นี่ ปิ้งป่น โอ้ย ปิ้งจี่เลย ปิ้งป่นเนาะ ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย นี่ อุ้ย เห็ดปวกเนาะ เห็ดปวกตากใหญ่ นิ้วโป้เบิ่ง เอานิ้วโป้มาเทียบใส่ นิ้วโป้ สองนิ้วโป้ ฮอดสามนิ้วโป้ก็จั่งส่ำขามันเนาะ นิ้วโป้สามเทื่อจั่งส่ำขามันเนาะ เอ้ย ใหญ่อีหลีขานี่ <laughs> คือสิเบิดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เบิดแล้วไป เอาเมือแกงใส่กบ เอาเมือแกงใส่ปลา เฮามีปลาอยู่
ยังตัวมันเฮากะแตกเด้ เฮากะปะไว้ก่อน
นี่เกิดในโพน เห็ดปวกโพนเนาะ เอาเลย จะไปเคลียร์นั่นแหละ
เคลียร์สิมันแตก
หักเลยบ่เจ้า
บ่ได้หัก เอาเคลียร์เลย เคลียร์แล้วเอาเลยซะ
โอ้ย เสียดาย จะไปเคลียร์ติ
มันแตกนี่เนาะ หักซ้ำ โอ้ ได้น้อยเลยมันนี่เนาะ
โอ้ กำลังแตก
ไปเคลียร์ซื่อ
ๆ มีแต่ขานี่พี่น้อง บ่ได้มีดอก
บ่เคลียร์มันดอก
เออ
นี่มันแตก
มีแต่ขานี่
นี่แล้วมันก็ออกเลย
คักหลาย คักหลาย เอ้า
โอ้ มันเน่า
ส่ำนี้ก็ได้กินแลงแล้วเนาะพี่น้อง ผู้เน่าในแถวเทิงเด้ซะ เน่าบ่ในแถวเทิงฮะ โอ้ หนอนจึงอยู่เยอะเลย ป๊าโต เน่าบ่ที
จักเบิ่งแน่เนาะ บ่ได้เบิ่งครัวเนาะ บ่คือ
เออ ก็อย่าไป เมือ
คือว่าโอเคเลยนะ
ได้อาหารแลงเนาะพี่น้อง มื้อนี้